พาชมแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง นู่นนู่นใต้ธาตุค่ะพี่น้องอยู่ใกล้ใต้ธาตุนี่แหละค่ะ นะ น้ำไหม น้ำขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำขุ่น น้ำท่วมทั้งเหนือไหลลงมาน้ำขุ่นค่ะพี่น้อง ระดับน้ำบ่พี่น้อง ระดับน้ำอยู่สูงสูง โอ้สะอ่อนน้ำเนาะ สะอ่อนน้ำคักห้ามแน่ ทั้งนี้หลายพี่น้อง บ่กล้าเอากล้องเลยไปหาน้ำเด้พี่น้องย่านมันตกน้ำ ถ่ายระดับน้ำโขงให้พี่น้องเบิ้งท่อถนนเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย พูนตลาดอินโดจีนพูนฟังลาวพี่น้อง ชมแม่น้ำโขงชมแม่น้ำโขง มาถ่ายให้เบิ่งพี่น้องมันขึ้นหลายอีหลีน้ำน่ะ พูดน่ะเห็นบ่ ทางลงทางลงเรือ มีสอง มีสองเรือทางลงสองหม่องค่ะพี่น้อง สามหม่องกับทางพุ่นพุ่นพุ่น ทางลงสามหม่อง สะอ่อนน้ำบ่พี่น้องสะอ่อนสะอ่อน คันน้ำขึ้นมันจะขุ่นจังซี่ล่ะพี่น้องคันน้ำลงแล้วจะใส พามาชมใต้ธาตุเด้พี่น้องคนมาเบิ่งหลายหลายโอ้ยมันโตอีหยังลอยอยู่นี่พี่น้องไอ้เด้ นั่นเต่าตัวหั่นน่ะ คนมาปล่อยเต่าเด้คนปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยปูปล่อยหยังนะพี่น้องย่านเต่าขึ้นมาให้เห็นแล้วบางยาเนี่ย เต่าน้อยขึ้นมาให้เห็นพี่น้อง ตอนเขาเอาหัวลงไปเห็นหลังเต่าอยู่เต่าน้อยตัวเท่าฝ่ามือนี่แหละพี่น้อง รูปลงไปแล้วบางยา อ๋อจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ คลิปหน้าจะพามาเบิ่งอีกแล้วค่ะเด้อสวัสดีค่ะ